เพชรส่องแสง อ้าวขยับมาเรื่อยเอ้าขวาลูกนี้ได้นะครับเพชรส่องแสงเอาตั้งกำแพงไว้เลยโอ้ โหแกตั้งขาไว้เลยนะครับ
อ้าวนี่ครับแต่ไม่สนครับชนเข้าไปครับสิงห์เพชร มา จอมดีเดือดอีกคนนึงครับสิงห์เพชร นี่ครับลองมีอาวุธนำด้วย ดูมาเพชรส่องแสง มาโอ้ยจับดีแล้วก็เอาคืนได้เลยครับ
ในนวเนียตีกันไปตีกันมาครับกรรมการงัดทั้งคู่มาสู้กันต่อครับใกล้เคียงกันมากนะครับสิงห์เพชรกับเพชรส่องแสงภาคที่3ครับ ยกสุดท้ายนะครับ3นาทีสุดท้ายครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไม่ต้องไปมองอาวุธอื่นแล้วนะครับ หมัดกับศอกเท่านั้นครับเพราะว่าจังหวะของเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์วันนี้นี่แกเร็วแล้วก็เลือกแล้วออกครับ
แม่ มวยสมัยนี้พอทำท่าจะตามแต้มแล้วเนี่ย ไม่มีลูกเด็ดขาดเหมือนสมัยมะเฟืองวีรพลนะใกล้รุ่งลูกเจ้าแม่ไซทองหรือว่าหลักหิน วสันตสิทธิ์นะครับแต่ละคนแต่ละคนหนักๆทั้งนั้นเลยทีเดียว นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้พอ ทำท่าจะไล่แต้มแล้วเนี่ยไม่รู้ จะทำยังไงนะครับ วันนี้เพชรส่องแสงนี่พระเอกแล้วล็อกเลย